สวัสดีค่ะ Happy Love Happy Life ค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องฝรั่งกัน อยากมีแฟนฝรั่ง อยากมีแฟนฝรั่ง <laughs> วันนี้มาให้กำลังใจสาวๆที่กำลังจะเริ่มต้นแชทกับหนุ่มฝรั่งค่ะ หาแฟนฝรั่ง ก็ work out ที่บ้านเนาะ หลายๆคนอาจจะมีเวลามากขึ้นในการแชท เอ๊ะ ทำอะไรดีนะ ไม่มีอะไรทำก็น่าที่จะเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ลองไปหัดแชทพูดภาษาอังกฤษกับฝรั่งบ้าง น่าสนุกนะคะ พูดถึงเรื่องฝรั่ง หลายๆคนนะคะที่แชทอยู่ที่ได้ยินมาหน้าหูเยอะแยะนะคะ ตลอดที่เพื่อนนะคะ เอามาคุยเขาปรึกษากันตลอดเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้แชทนะคะ ยังไม่มีความคืบหน้าไม่ไปไปหน้ามาหลังนะคะ แชทแชทกันตั้งนานแล้ว อันนี้แชทกันตั้งนานคุยกันตั้งนาน เอ๊ะ ทำไมตกลงว่าเรากับเขาเป็นอะไรกันตอนนี้นะ ตอนนี้เป็นยังไง อันนี้เราก็จะมาพูดกันนะคะ ใน ในเรื่องของการที่เราจะคบกับใครมาเป็นแฟน จริงๆนะคะ คำว่าแฟนที่เราจะคบกัน เราจะต้องตกลงกัน เป็นแฟนกัน แบบเอาเป็นง่ายๆว่าเราต้องมาเจอตัวกันดีกว่า เราต้องอยู่ด้วยกัน เราต้องมาเจอตัวกัน ต้องได้มีกิจกรรมร่วมกัน ทำอะไรร่วมกัน ได้รู้สึกฟีลลิ่งนะคะ ดวงตาสายตาหัวใจความรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วมันอบอุ่น ได้มองหน้ากัน มองสายตากัน อันนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นแฟนนะ แต่สำหรับใครที่แชทอยู่แล้วยังไม่เคยมาเจอตัวกันเลย อาจจะมี plan ที่อยากจะมา แต่ยังไม่ได้มา อันนี้เรายังไม่ถือว่าเป็นแฟนนะคะ <coughs> หลายคนอาจจะคิดว่า เออ ฉันได้คุยกับฝรั่งแล้ว คิดว่าเขาเป็นแฟนฉันละ ตื่นเต้น ฝรั่งอาจจะโมเม เจอผู้ชายขายฝันขึ้นมา ฉันขอเป็นแฟนกับเธอหน่อย เธอนะเป็นแฟนกับฉันแล้วนะ อะไรแบบนี้ เธอไม่ต้องไปคุยกับใครนะ แบบนี้ อันนี้ถือว่ายังไม่เป็นแฟนนะคะ ในสายฝอจริงๆ คิดว่าไม่ใช่แฟนค่ะ แค่คนที่เราเริ่มไปแชทไปคุยทำความรู้จักระยะหนึ่งแค่นั้นเองว่าเออเป็นมายังไงคุยกันแล้วมันถูกคอกันไหมเอ่อเคมีตรงกันไหมอะไรอะไรคล้ายๆกันไหมต่อจากนั้นเราถึงที่จะ plan มาเจอกันแล้วตกลงกันเป็นแฟนนะคะอ่าถ้าเกิดว่าเราคุยกันผู้ชายที่คุยกันแล้วไม่ไปหน้ามาหลังนะวันนี้หัวข้อเราจะพูดว่าอย่าเสียเวลากับผู้ชายที่ ไม่ไปหน้ามาหลังอะอย่าเสียเวลากับผู้ชายประเภทเนี่ยฝรั่งประเภทนี้มันทำให้เราเนี่ยเปลืองหัวใจเปลืองตัวค่ะเปลืองเวลาเราเปล่าๆนะ ข้อที่หนึ่งผู้ชายที่เขาคุยกับเราไม่นานหลายๆนะคนนะสาวๆคุยกันไม่นานนะ บอกว่าเออฉันรักเธอชอบเธอเนี่ยบอกเรียบร้อยแล้ว นะแล้วก็ มีการแบบมาขอดู ขอดูอ่า ของรักของหวงของเราอ่ะเออ ฉันตกลงเป็นแฟนกับเธอแล้วนะเธอเป็นแฟนกับฉันแล้วนะฉันขอดู นมเธอได้ไหมขอดูก้นเธอได้ไหมขอดู หน้าอกเธอได้ไหมเปิดให้ฉันดูตรงนั้นได้ไหมอะไรแบบนี้นะ ผู้ชายพวกนี้เขาจะเป็นประเภทที่มาขายฝันให้ผู้หญิงเขาจะขี้เหงาเขาจะเข้ามาแบบนี้ จะมาขอดูเราแบบนี้นะคะ แล้วผู้หญิงเราก็ อยากความอยากมีแฟนอะใจอ่อนอะเอ๊ะสักหน่อยก็ดีนะอ่าเริ่มทีละนิดทีละหน่อยทีตรงนั้นทีตรงนี้ทีทีละหน่อย กลายพอเราคุยกันเป็นนานๆเหมือนเหมือนความรู้สึกว่ามันชินมันคุยกัน คุ้นเคยกันเราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเราไปเปิดให้เขาดูนะ มันมีหลายๆคนที่น้องเขาเข้าไปปรึกษาเพื่อนแล้วมาคุยกับนกนะคะว่าเออ เขาเปิดกันไปแล้วอ่ะโดนถ่ายแบล็กมีถ่ายวิดีโอกันอะไรแบบเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยให้ระวังนะระวังให้ดีเราจะเจออย่างนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวไป add ไลน์ add เฟซกันไว้อะไรแบบนี้นะมันอันตรายผู้ชายขายฝันที่ไม่น่าเสียเวลานะคะทำให้เราเปลืองตัวเปลืองหัวใจขอดูนั่นคุณดูนี่ของเราต่อไปข้อต่อไปนะข้อที่สองผู้ชายที่ เขา คุยกับเราแล้ว ระยะหนึ่งนะคะคุยอาจจะไม่ถึงเดือนอาจจะเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาบอกว่าเออคุยกับฉันแล้วปิดแชทไปเลยไม่ต้องไปคุยกับคนอื่นละอะไรแบบนี้ เรา หาเพื่อนคุยหาเฟนเราก็ต้องเช็ดใช่ไหมเช็ดที่จะได้รู้จักนิสัยคนนี้เป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงอย่างน้อยในตัวเลือกต้องมีสักสองคน ไม่ใช่คนเดียวแชทเกิดเกิดเราคุยคุยกับคนนี้ไป เออมันยังไม่เคมีไม่ตรงมันยังไม่โอเค แต่ถ้าเรามาคุยกับอีกคนหนึ่ง มันอาจจะมีความรู้สึกดีตรงกันก็ได้นะให้เรามีช้อยให้ให้ให้เขาเรียกว่าหาประสบการณ์ดีกว่าหาช้อยให้ตัวเองโดยที่หาประสบการณ์จากการคุยกับคนคนนี้กับคนคนนี้อ่า ให้มา ให้การสังเกตการว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้ ถ้าเราคุยกับผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าให้ปิดแชทไปเลยไม่ต้องคุยกับใครละ มันเหมือนกับเป็นผู้ชายที่เขาไม่ให้อิสระในความคิดอะไม่เปิดโอกาสให้เราไม่เปิดโอกาสให้เราว่าเราจะต้องคุยกับ คนอื่นได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวว่าคุยกับตัวเองคนเดียว ทั้งๆที่เรากับเขาอ่ะยังไม่เคยที่จะมาเจอกัน ยังไม่ได้บินมาอยู่ด้วยกันเลย ยังไม่ได้รู้จักกัน แค่คุยแชท ทำไมเราจะมีอิสระทางความคิดคุยกับคนอื่นไม่ได้ เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามเราว่าห้ามคุยนะ ถ้าผู้ชายที่เขาอ่ะให้เกียรติเราแล้วเข้าใจความรู้สึกเรา เขาเปิดโอกาสให้เราเนี่ย เขาจะให้เราคุยกับคนอื่น คือเขาจะไม่มาห้ามเรานะคะ มันเป็นเรื่องที่ดี แต่ถ้าผู้ชายที่เริ่มที่จะ ห้ามเราคุยนั่น ห้ามเรานี่ ก็เขาเริ่มที่จะ แสดงความที่แบบว่า เห็นแก่ตัวกับเรา ไม่ให้อิสรภาพกับเราละ แบบนี้นะ อย่าง ยกตัวอย่างของตัวเองนะคะ ตอนที่คบกับสามีนะ แฟน แกก็ เปิดโอกาสให้เรานะคะ ก็แค่เป็นแฟนกัน girlfriend เขาก็ยังไม่ได้เคยมาว่าว่าเธออย่าไปคุยกับใครนะ เธออย่ามีใครนะ เขาไม่เคยห้ามตรงนี้ว่าเราอย่าไปยุ่งกับใครทำอะไรนะ มีใครนะ เขาไม่เคยที่จะพูดตรงนี้ เพราะว่า เราแค่คบกันระยะหนึ่งระยะสั้นนะคะ เรายังไม่ได้บอกว่าเออ ชีวิตอนาคตของเราจะ ตกลงเป็นแฟนกันจริงๆแล้วอยากที่จะอยู่ร่วมกันไปมาหาสู่กันบ่อยๆ หรือแต่งงานกัน ระยะแรกเขาจะไม่พูดและให้โอกาสเรา ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่ามีความ รู้สึกในใจของเราว่าเออผู้ชายคนนี้ดีนะ ไม่ ไม่ ละลาบละล้วงไม่อะไรกับเราให้เกียรติเราตรงที่เขาไม่เคยมาหึงหวงว่าอะไรเราเธอไปไหนทำอะไรคอยโทรตามเช็คตามอะไรนี้ นี่แฟนไม่เคยไม่เคยเป็น พอเรามาอยู่ด้วยกันเป็น ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันเราถึงจะมีความรู้สึกเออผูกพันว่าเออ แฟนก็อาจจะรู้สึกว่าเวลาเราคุยกับใครไหนเนี่ยเขาก็ไม่ได้แสดงอาการแต่เขาจะมาพูดว่าเอ๊ะฉันรู้นะว่าผู้ชายคนนี้เขา จีบเธออยู่หรือเปล่าเขาจะชอบเธออยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ เขาไม่ค่อยมายุ่งกับงานของเรา แต่พอเขารู้แล้วเขาจะพูดแบบนี้ ก็แสดงว่าเขารักเราเขาเริ่มหึงเราแล้วเขารักเราแล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องที่ ดีสำหรับผู้หญิงถ้าผู้ชายหึงแต่ไม่ใช่หึงเยอะนะคะไม่ผู้ชายนี่ไม่ต้องไปหึงเยอะถ้าคุณเจอระยะแรกแล้วคุยกันเริ่มต้นกันถ้าเขาหึงเราเยอะ พูดกับเราแบบนี้เราทำอะไรแล้วก็ ไม่พอใจเรามาคุยช้าหรือว่าทำอะไรไปทำอะไรมาไม่คุยกับฉันนั่นนี่นะคะพูดแบบทำให้เรารู้สึกไม่โอเคพูดน้อยใจเงี้ยแสดงว่าผู้ชายคนนี้ก็ถือว่า มันยังยังยังไม่ใช่นะคะสำหรับตัวเองสำหรับตัวเองคิดว่ายังไม่ใช่ สำหรับ หลายๆคนอาจจะคิดว่าเออแฟนนะจะหาทั้งทีเนี่ยมันก็รู้สึกว่าหายากอะ ถ้าเราได้คุยกับคนนี้ก็จะคุยคุยคุยแบบเนี้ย หาประสบการณ์ให้ตัวเองค่ะคุยกับคนนี้คุยกับคนนี้เขายังไม่ได้มาพบกับเรานะคะยังไม่ได้บินมาหาเราก็ไม่ต้องไปกังวลว่า เรากับเขาเนี่ยเป็นอะไรกันนะคะอย่าไปแคร์ขนาดนั้น เอาง่ายๆสบายๆนะคะพูดพูดกันง่ายๆ ผู้ชายนะคะ วันนี้นกก็มาพูด ให้เป็นกำลังใจให้กับ หลายๆคนบางคนอาจจะคุยกันมาหลายปีก็ยังไม่ไปถึงไหนบางคนก็คุยไม่นานแต่ก็เจอละ เจอผู้ชาย ในฝันละคล้ายๆกับเรานะคะให้เราให้ให้ให้มีให้เขาชิวๆกับเรา บางคนเจอง่ายบางคนเจอยากอะไรแบบนี้มันก็แล้วแต่นะคะการที่ เราจะเจอแฟนเนี่ยมันก็ อยู่ในหลายช่วงที่ ประกอบหลายๆเรื่องรวมกันไม่ว่าการเขียนโปรไฟล์ของคุณการใช้รูปโปรไฟล์ของเรา มันชัดเจนไหม ที่เขาเอามา ลงรูปโปรไฟล์ของเราเราอาจจะคุยมาหลายปีลองไปเปลี่ยนรูปโปรไฟล์บ้างนะคะพลังงานมันจะได้เกิดเปลี่ยนเอารูปสวยๆถ่ายให้หน้าชัดๆข้างหลัง background ให้มันดูโล่งหรือว่ามีต้นไม้ใบหญ้าหรือว่าวิวสวยๆทิวทัศน์นิดนึงไม่ใช่บางคนนี่ไม่รู้ถ่ายรูปส่งส่งส่งมาให้นะคะที่เขาทำเพื่อนทำในการเขียนโปรไฟล์นะคะ ส่งมาให้กันนี่แบบ เป็นรูปที่เขา background ไม่โอเคเลยบางทีไปถ่ายข้างหลังคอกหมูเล้าไก่อะไรก็มีอะไรแบบนี้ แล้วก็ใส่ชุดเสื้อผ้าแบบทำงานไม่ได้หวีผ้าหวีผมไม่ได้ ให้มีสีสันหน้าตาสวยเลยนะคะปล่อยเสื้อผ้าก็ แบบเสื้อยืดบางทีเสื้อยืดกางเกงอะไรบางทีเหมือนคุณป้าไปเลยนะคะ เป็นแบบนั้นมันก็อยู่ที่เราว่าเราเช็ด กัน เราเราได้แชทกันบ่อยไหมถ้าเราเข้าไปดูแชทเราบ่อยๆเราก็มันมีพลังงานนะมันมีความสุขมันมี energy ในการที่เราเข้าไปแชทไปคุยกับคนนะคะ มันทำให้เรารู้สึกเออ มีกระปี้กระเป๋าอะ เราจะได้ประสบการณ์แต่ถ้าเราไปเปิดเปิดไว้แล้วไม่ค่อยไปดูเลยไม่ไปสนใจเลยไม่เปิดดูเลย แชทคุณก็ค้างคาอยู่นั่นแหละแล้วก็บอกว่าแชทมาตั้งหลายปีไม่ไปถึงไหนเลยเพราะเราไม่ได้ไปสนใจนะคะไม่ไปดูอะไรเลยอย่างนี้เออ เป็นยังไงกันบ้างคุยนะคะ หลายๆเรื่องเอามารวมกันสเพเหระก็ได้ความรู้นะคะถ้าฝรั่งเขาอย่างที่กล่าวไปนะคะขอดูนั่นดูนี่ แล้ว limit เราไม่ให้เรา ฟรี แล้วก็ มันไม่ให้เกียรติเราหลายๆอย่าง หลายอย่างเราจะรู้ด้วยเองผู้ชายที่จะมาอยู่กับเรานะที่จะเป็นคู่เรา เราจะมีเคมี ความรู้สึกของเราเองว่าผู้ชายคนนี้มันใช่หรือไม่ใช่ทำให้เรารู้สึก ไม่โอเคแบบนี้นะคะ ตอนที่ นกคบกับแฟนก็ไม่ได้พบกันทางแชทนะคะไม่ได้คุยกันทางแชท ก็รู้จักกันในสถานที่ทำงาน นะ สถานที่ทำงานเราก็เลยไม่ได้ไม่ได้แชทไม่ได้คุยกันฉะนั้นพอเจอหน้ากันเจอตัวกันมันเลยรู้สึกว่า พลัง ที่เรามีเคมีของเรามามันจูนกับเขารู้สึกปิ้งไหมรู้สึกโอเคไหมรัก กันไหมนะคะ แฟนตอนแรกนะที่รู้จักกันนะ รู้สึกว่า เราหัวใจเล็กๆรู้สึกว่ามันมีพลังบุ๊บวับบุ๊บวับอยากจะ เข้าไปถามอยากที่จะคุยด้วยแบบนี้นะคะความรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นแรกๆที่เรารู้สึกเนาะเขาก็บอกว่าคนที่เขาจะชอบกันเนี่ยเริ่มแรกเคมีมันตรงกันเนี่ย ภายในระยะ สามถึงหก เดือนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ มีพลังที่เคมีที่แบบว่า ดีอ่ะรู้สึกว่ามันตื่นเต้นอ่ะกระชุ่มกระชวยหัวใจเต้นตึกตักตึกตักตึกตักเจอกันอ่ะ แต่ถ้าต่อไปหลังจากนั้นปีหนึ่งผ่านไปมันหัวใจ body มันจะเริ่ม relax จะเริ่มเหมือนแบบว่าการคุ้นเคยกันเขาว่านั้นนะเคมีของความรู้สึกความรักที่เราจะเริ่มต้นเนี่ยต่อไปมันก็จะคุ้นเคยคือเห็นหน้ากันทุกวันคุยกันบ่อยๆมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ ไม่ไม่ค่อยจะตื่นเต้นก็คือเป็นเป็นปกตินะ หนึ่งถึงสอง ปีถัดไปเป็นเป็นปกติ <laughs> อันนี้คือพูดถึงความรู้สึกตื่นเต้นเวลาเราคุยกับใคร ผู้ชายคนนั้นเขาก็ต้อง อให้มัน ลักษณะมันจะตรงกับเรามันเหมือนกับเราอะความรู้สึกอะสมมุติว่า เราผู้ชายคนนั้นเขาชอบออกกำลังกายเนาะ เวลาเราคุยเรื่องออกกำลังกายนะ เรื่อง ออกกำลังกายตรงอย่างนั้นอย่างนี้เรียนนั่นเรียนนี่เออฉันชอบวิ่งฉันชอบเดินฉันชอบ ว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ยเวลาเขา เราพูดตรงนี้ออกไปเวลาเขาชอบฟังนะ ถ้าผู้ชายชอบเหมือนกันนะเขาก็จะชอบฟังสังเกตดูง่ายถ้าผู้ชายชอบแบบไหนต้องฟังดูว่าเขาจะพูดเรื่องอะไร เขาจะถามนะคะเขาจะถามเราแบบว่าเออเธอรู้จัก ฟุตบอลคนนี้คนนี้ไหมทีมนั้นทีมนี้ผู้ชายแบบนี้ นักกีฬาเนี่ย เราถ้าเราไม่เคยศึกษาเลยเราไม่สนใจเราไม่ชอบเราไม่มีเนี่ยเราก็จะบอกโอ้ไม่รู้จักไม่นั่นไม่นี่แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาดันรู้จักเออติดตามข่าวกีฬาบ้างอะไรบ้างอันนี้ทีมชาติอันนั้นนี้พอรู้จักไปคุยกับผู้ชายคนเนี้ยรู้สึกว่ามันมันมันเข้าเรื่องเดียวกันอะเคมีมันอาจจะเข้ากันแล้วเวลาคุยมันก็เลยสนุกคุยกันเลยมันก็เลยแบบว่าได้หัวเราะได้รู้รู้สึกว่าเออผู้ชายผู้หญิงคนนี้นะ มันก็รู้เรื่องดีนะคล้ายๆเราอะไรแบบนี้ ถ้าออกกำลังกายเวลาไปคุยเรื่องออกกำลังกายเขาก็จะรู้เรื่องออกกำลังกายอะไรแบบนี้นะคะ เออนี่คือคือทำให้เราจูนกันง่ายแต่ถ้าเราเป็นผู้หญิงที่ ไม่ค่อยศึกษาเรื่องอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยไม่รู้เลยไม่ค่อยไปอ่านไปดูเนี่ยเราก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างน้อยเนี่ยผู้ชายเนี่ยเราต้องรู้ว่า ผู้ชายเนี่ยส่วนมากฝรั่งเขาชอบกีฬาเขาชอบการเดินชอบการเที่ยวชอบชอบเข้าฟิตเนสชอบกีฬาฉะนั้นเราต้องเข้าไปอ่านถึงเราไม่ได้เล่นก็ต้องเข้าไปอ่าน แล้วก็ไปอ่านแล้วก็ต้องรู้เข้าไว้บางคนนะผู้หญิงบางคนเขาอาจจะเข้าไปอ่านแต่เขายังไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่รู้ดีหมดแต่ไม่ได้กระทำอ่ะพอรู้แล้วว่าชอบผู้ชายคนนี้คนนี้มันน่าสนใจเขาก็สนใจเราทีนี้เปลี่ยนตัวเองค่ะมาหันออกกำลังกายมาทำอะไรที่ให้มันเหมือนเขาเห็นไหมมันมีแรงผลักดันมันมีพลังอ่ะ ผู้หญิงเขาก็อยากจะทำเราก็อยากจะทำเขาก็ทำสรุปว่าเวลามาเจอกันเราก็พอไปกันได้ แล้วก็บอกรู้นะแต่เราเราก็ออกกำลังกายนิดหน่อยเล่นนิดหน่อยไม่ได้เล่นเยอะหรอกแต่ต่อไป ก็คงจะเริ่มมาหันดูแลตัวเองละอยากจะเล่นละอะไรแบบนี้นะคะเราก็คุยกันไปแบบนี้เรื่องเดียวกันคล้ายๆกัน หลายๆคนอาจจะว่าไม่รู้ว่าจะคุยเรื่องอะไรมันไม่มีอะไรจะคุยก็หาเรื่องที่จะคุยกันไป วันนี้ทำอะไรบ้าง กินข้าวว่ายังเธอคุกอะไรทำอะไร เออ ที่ทำงานเป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยไหมแค่นี้ค่ะคำถามพื้นๆที่เรา ถามกันทั่วไปมันไม่มีอะไรมากสนุกสนุกหัดเรียนภาษาอังกฤษเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยง่ายๆเอาละค่ะวันนี้เราก็ได้สาระกันไปพอสมควรเนาะผู้ชายแบบนี้นะคะเรา อย่าไปรอคอยให้เสียเวลาคุยกันไปเป็นปีสองปีสามปีว่าจะ plan จะมาบ้านเราจะมาหาเราแต่งงานกับเราหรือพูดกันไม่นานฉันรักเธอชอบเธออยากจะแต่งงานกับเรานี่มันไม่โอเคค่ะเพราะว่าคนเราต้องมาเจอกันก่อนถึงคิดจะบอกรักกันแต่งงานกันเขาจะมาบอกรักเราได้ยังไงในขณะที่เขายังไม่เคยมา สัมผัสยังไม่เคยมาใช้ชีวิตอยู่กับเราสักระยะเลยอันนี้คิดว่าเป็นผู้ชายที่อาจจะขายฝันนะคะเสียเวลาคุยกับเขามาสักปีหนึ่งก็ไม่มี plan จะมาปีสองปีก็ยังคุยอยู่นั่นแหละก็บอกว่าเป็นแฟนแฟนว่าจะมาฝันไปเถอะค่ะผู้ชายแบบนี้มันไม่มี plan อนาคตมันไม่มีอนาคตไม่ต้องไปคุยให้เสียเวลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอแล้วถ้าชอบกดเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะติดตาม Happy Love Happy Life ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ